เมื่อเราได้ผ่านไปตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เราจะเห็นได้ว่าตึกรามบ้านช่องหรือวัดวาอารามได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา วันนี้น้ำเงินเข้มจะพาย้อนรอยไปดูวังเก่าในกรุงเทพที่บางแห่งเหลือเพียงแค่ชื่อ บ้างก็เหลือไว้เพียงซากอิฐเก่าๆให้คิดถึง และหลายแห่งก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญ ในวันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราววังเก่าที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งซึ่งเคยเป็นที่ประทับของเจ้านายสมัยก่อน จะมีที่ไหนบ้างไปชมกัน เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้ว ก็ได้ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี ซึ่งตั้งอยู่ทางฟากตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วมาสร้างใหม่ที่ทางฟากตะวันออก เพราะเมื่อตอนที่พระองค์ยังรับราชการอยู่ที่กรุงธนบุรีนั้น ก็ทรงพิจารณาเห็นว่ากรุงธนบุรีเป็นเมืองอกแตกไม่เป็นชัยภูมิที่ดีนัก เวลาต่อสู้จะเสียเปรียบข้าศึก โดยมีลำน้ำกีดขวางอยู่กลางเมือง หากเกิดศึกสงครามด้านใดจะส่งกำลังจากอีกด้านไปช่วยไม่ทันเวลา เมื่อพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วจึงทรงย้ายพระนครมาสร้างทางฟากตะวันออกแค่ฝั่งเดียว พร้อมกับสร้างพระราชวังหลวงและวังต่างๆ ประทานแก่เจ้านายพระองค์ชายอันมีวัยโตพอที่จะเสด็จอยู่ในวังได้แล้วสิบพระองค์ โดยกฎมนเทียนบานระบุไว้ว่าพระราชฐานชั้นในจะเป็นที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว ผู้หญิงและเด็กเท่านั้น ซึ่งบางวังก็ยังปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบันได้แก่ พระราชวังบวรสถานมงคล ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งทรงสถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราชเป็นพระมหาอุปราช แล้วจึงสร้างพระราชวังบวรสถานมงคลขึ้นที่ด้านเหนือของวัดสลัก หรือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ไปจนถึงคลองคูเมือง เพื่อเป็นที่ประทับของกลุ่มพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ปัจจุบันก็คือที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนั่นเอง พระราชวังหลังสร้างขึ้นบริเวณตำบลสวนลิ้นจี่ ตั้งแต่กรมพระราชวังบวรสถานพิมุขยังดำรงพยศเป็นสมเด็จพระเจ้าหลานเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ ซึ่งที่บริเวณนั้นเป็นป้อมปราการมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี จึงเป็นป้อมปราการสำคัญที่ใช้ป้องกันพระนคร และยังสร้างตรงกับบ้านเดิมของกรมพระราชวังหลังด้วย ปัจจุบันก็คือโรงพยาบาลศิริราช วังริมป้อมพระสุเมรุ อันเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎา ซึ่งแต่เดิมนั้นตั้งอยู่ในเขตบ้านเดิมของกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ ตั้งอยู่มุมพระนครด้านเหนือ เป็นที่สำคัญสำหรับรักษาป้องกันพระนครด้านทิศเหนือ ปัจจุบันเหลือเพียงซากประตูวังให้เห็นเท่านั้น ส่วนตัววังและตำหนักถูกรื้อออกหมดแล้ว วังริมวัดโพ เป็นวังของกรมหมื่นนรินทรพิทักษ์ สามีของพระเจ้าน้องนางเธอ พระองค์เจ้ากุ โดยยังเป็นบ้านเดิมของพระองค์ด้วย โดยตั้งอยู่ริมวัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม บริเวณวิหารพระนอนในปัจจุบัน วังปากคลองวัดชนะสงคราม เป็นที่ประทับของกรมขุนสุนทรภูเบศร ชื่อเดิมว่าหม่อมเรือง โดยเมื่อครั้งเสียกรุงก็ได้มีอุปการะแก่กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ จึงได้ปฏิญาณเป็นพี่น้องกัน ครั้นสถาปนาพระราชวงศ์ กรมพระราชวังบวรจึงทูลขอให้ยกขึ้นเป็นเจ้า ปัจจุบันบริเวณนี้เป็นที่อาศัยของเอกชน ตั้งอยู่ริมถนนเจ้าฟ้า ระหว่างโรงกษาปณ์เก่าและโรงทหาร วังสวนมังคุด เป็นบ้านเดิมของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดี ต่อมาเมื่อสร้างราชธานีใหม่ที่กรุงเทพ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาเทพสุดาวดี ก็ทรงเสด็จไปประทับในวังหลวง แล้วประทานให้เป็นวังเจ้าฟ้ากรมหมื่นนรินทรรณเรศ ผู้เป็นพระโอรสของพระองค์ไว้เป็นที่ประทับ ปัจจุบันหลงเหลือให้เห็นเพียงซากแนวกำแพงอิฐอยู่ในบริเวณชุมชนวัดระฆัง พระราชนิเวศเดิม หรือบ้านเดิมของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อครั้งสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาเมื่อทรงเสด็จมาประทับในวังหลวงแห่งใหม่ จึงทรงพระราชทานวังนี้ให้เป็นที่ประทับของล้นเกล้ารัชกาลที่สอง เมื่อครั้งดำรงพระยศสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ต่อมาเมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่สอง เสด็จไปประทับที่พระราชวังเดิม ก็จึงโปรดให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์ เสด็จประทับณวังแห่งนี้ จนสิ้นรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งปัจจุบันก็คือที่ตั้งของกรมอู่ทหารเรือ สุดท้ายนี้ก็คือ พระราชวังเดิมในพระเจ้ากรุงธนบุรี อันเป็นป้อมปราการสำหรับรักษาพระนครด้านทิศใต้ฝั่งตะวันตก ในตอนแรกรัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงทิเบศบดินทรเสด็จไปประทับ ครั้นเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงทิเบศบดินทรสิ้นพระชนม์ จึงโปรดเกล้าให้รัชกาลที่สองเสด็จไปประทับจนสิ้นราชการ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการทหารเรือ วังเก่าทั้งหมดนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีก่อนจะมีกรุงเทพมหานครเมื่อเวลาผ่านไปทุกสิ่งก็ล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพความเป็นจริง ปัจจุบันบางสถานที่ก็เหลือให้เห็นเพียงซากอิฐเก่าๆหรือกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วบางแห่งไม่หลงเหลือสิ่งใดอยู่เลยคงเหลือเพียงแค่ชื่อเท่านั้น แต่บนหน้าประวัติศาสตร์ไทยก็ยังคงบันทึกไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาเพื่อชื่นชมและเรียนรู้ในสถานที่เก่าแก่อันเป็นสมบัติของแผ่นดินไทยในอดีตที่ผ่านมา